สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Blox Fruits วันนี้เราจะมาทำ challenge ขอผลคนใน Blox Fruits โอเค เริ่มนะ ขอผลหน่อยครับ อยากรู้ว่าจะมีใครใจดีไหม ไม่น่ากลัว เฮ้ย ไม่เอาเขามีผลเฉยเลย ผลนก นกใช่ไหมวะน่าใช่ ขอบคุณครับ ไป เราจะไปฟาร์มผลนก เราจะกิน อะไรเขาบอกครับ โอเค เราจะกินเข้าไป โอเคผลนกโคตรตึงอะ ฮะ อะไรอะ เย็ด ผลอะไรนี่ เราไปฟาร์มกัน เอ้ย เขาจะช่วยฟาร์มใช่ไหม กดสิ skill ครับวัยรุ่น ตึงอยู่ เฮ้ย ก็ตึงอยู่นะ ก็ตึงอยู่ ใช่ ผมไม่ค่อยเปิดเสียงเกมนะ มันจะดังเกินไป แต่เสียงมันไม่โลเกีย ข้อเสียคือมันไม่โลเกีย แล้วคือเขาจะฟาร์มด้วยใช่ไหมตกลง เขาน่าจะเวลเยอะ โอ้โห เป็นเพื่อนกูอีก เป็นเพื่อนผมอีก โอเค เข้าใจ ได้ ก็มีคนช่วยฟาร์มแล้วหนึ่ง ไป เราจะฟาร์มเรื่อยๆนะ จนครบ 24 นาที เราจะฟาร์มให้ครบ 24 นาที พูดง่ายๆเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนเวล 14 เลยละกัน โอเคนะ โอเค โอเคครับก็ เวล14เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะไปก่อลิง ปุ๊บเราต้องรีบไป เราทำทุกคนรวดเร็วเดี๋ยวก็ช้าอยู่เลย ไปไปไป เราอัพเดี๋ยวผมอัพนี้ไปด้วย14สัก20เอาไปก่อน20มันจะได้ตีแรงๆ โอเค21 22เลย มันจะได้ตีแรงๆ ไป save save กด save กัน เราก็ไปรับ quest กัน ก่อนนี้น่าจะฟาร์มยาก ลืมซื้อดาบรีบมาทำไมอยู่วะ ผมลืมซื้อดาบช่างมัน โอ้โหตีแรงนะเนี่ย โอ้จะตายจะตายจะตาย อ้าว จะได้อีเพเยอร์ มันจะขึ้นง่ายหน่อย อ๋อจะตาย คุณผู้ชมครับ ผมว่าอยู่แต่ผมฟาร์มยากเนี่ย ผมลืมใส่โค้ด เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่ง โค้ด Blox Fruits โค้ด Blox Fruits 20นาทีเลยแล้วกัน โอเค โอเคครับเราก็ได้โค้ด Blox Fruits ไปที่เรียบร้อย เราจะกด Ctrl V ใส่อุ้ย เยอะนะ ปั๊บอ้าว รหัสหมดอายุแล้วอันหนึ่งผมหาใหม่กัน คูณ2กดผิด อ่ะมันมีแต่โค้ดที่ใส่นี้ใส่ไม่ได้แล้ว สวยแล้วสวยแล้วหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ผมไม่ได้เตรียมโอเคได้แล้วได้โค้ด20นาทีที่เรียบร้อย เราก็จะไปฟาร์มกัน โอ้เจ็บโอ้เจ็บนะครับเจ็บนะวัยรุ่น มาดิไม่ได้กลัวมันเก่งอ่ะมันเก่งมันเก่งอ่ะมันเก่งอ่ะ เราก็จะได้โค้ดแล้ว EXP เยอะขึ้นได้ฟาร์มเร็วขึ้น เอื้อ ลืมดูเลือด ไปรีบไปรีบไปรีบไป เฮ้ยใครอย่าแย่งดื้อใครอย่าแย่งดื้อ เออ อะไรอ่ะเอา quest ใหม่ เรายังไม่เอาเราตี quest นี่ก่อน โอ้จะตายอีกคำ ไปไปตีตีเข้าไป ตี เออ เออ เออลืมดูเลือดอีกแล้ววัยรุ่น อ้า รีบไปรีบไป ดูตรงไหนวะ ตรงไหนวะอ๋อนู่น อ๋อมีปีกแต่บินไม่ได้ เลเวล20อ่ะ มาดิมาดิมาดิ19แล้วทุกคน เอา19ลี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  ตีตัวอะไรดีตีลิงอีกสักตัวอีก quest หนึ่งพอแล้วจะไปตี กอริลลาเอ้ยลิงตัวดำ ผมว่าเรียกชื่อไม่ถูกหรอก ผมเก่งอ่ะ เนี่ยไอ้ฮะเอา เอา ผมกลัวสู้มันไม่ได้ ผมเก่งอ่ะ เออตายไปดิตายไปดิ เราจะรีบฟาร์ม เพื่อด้วยความรวดเร็วด้วยความเร็ว ตายครับทุกคนหนูจะตายเร็ว อ้าวจะฟาร์มบัตร ช่างมัน อีกตั้งหลายตัวนี่ อ้าวจะตายจะตายจริงๆเล่นแล้วหกเร็ว เปิดไป20 สวยแล้วก็ ไปเอ้าเมื่อกี้ตีไงวะอ๋อ ไปคิดว่าเก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอ เก่งเหรอ ตีวันลิงกันเลย เฮ้ยเก่งเหรอเก่งเหรอ เก่งเหรอเก่งเหรอ เก่งเหรอเก่งเหรอ ไอ้มาดีมาดีมาดี ต่อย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  ต่อย อีกหนึ่งวันนึงอ้าว อาทันที อ้าวเมื่อก่อนมีหน้าต่างนี่หาย ใช่ป่ะ เมื่อก่อนมีหน้าต่างป่ะ
คือต่อจากนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปต่อเพราะว่าไฟบ้านผมตก เน็ตผมก็ไม่ค่อยดีแล้วจากนั้นผมก็ไม่ทำต่อผม